เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา กะเรเกสุ สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตา ภิกขุ สังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุ สะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุ สังฆัจจะ อัตถโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตา ภิกขุ สังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหัน เตหิ ทะสะหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุ สังฆัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปสัง กะมิตวา ภควโตสัน ติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะภะระวะวา ปุริโส สัมมิ มิชชิตัง วาพาหังปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหังสัมมิชเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตราหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิ วาเส เทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายา สมาคะตา อาคะตัม หะ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตสัน คันติ อะถะโข อะปะราเทวะตา ภะคะวันโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ ตัตตะ ภิกขะโว สะมาทะหังสุง จิตตัง อัตตะโน อุชุกะมะกังสุ สาระ ทีวะ เนตตานิคะเหตวา อิทะระยานิรัง ขันติ ปันทิ ตาติ อะถะโข อะปะราเทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เชตวา คีรัง เชตวาปรีคัง อินทะคีรัง โอ หับจะมะเนชา เตจะรันติ สุทธาวิมะรา จักขุมะตา สุทันตาสุสู นาคาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อาภาสิเยเกจิ พุทธังสรณัง คตาเสนะเตคะมิสสันติ อปายะ ภูมิง ปหายะ มานุสังเทหัง เทวกายัง ปริปูเรนสันตีติ อะถะโข ภะคะวาภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเวทะสะสุ โลกธาตุสุ เทวตา สันนิปติตา โหติ ต ตถาคะตัง ทัสสนายะ ภิกขุ สังฆัจจะ เยปิเต ภิกขเว อเส อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวะ วันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภะ วิสสันติ อนาคะ ตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มัยหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเวเทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเวเทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเวเทวะกายานัง นามานิตังสุณาทะ สาธุกัง มะนะสิ กะ โรทะภา สิสสามิมีติ เอวัม ภันเตติ โขเตภิกขู ภะคะวะโต ปัจจันโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโรกะ มะนุ กัสสามิ ยัตถะพรหมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถูสีหาวะ ลัส ลีนา โลมะหังสาภิ สัมพุโน โอทา ตะมะนะสา สุทธาวิปปะสันนะมะนาวิรา ภิญโญ ปัญจะสเต ยัตตวาวะเน กาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถาสาวะเก สาสะเนระเต เทวกายา อภิกันตาเตวิชานาทะ ภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะกะรุงสุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุ ญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเก สตะมัต ทะขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตังเอเตเอเก สหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพา ปุตตาอหุงตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวะกิตวานะจักขุมาตะโต อามันตะยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาทะ ภิกขโวเยโวหัง กิตตยิสสามิ กิราหิอนุ ปุพพโส สัตตสหัสสาวะ ยักขาพรหมากาปิละ วัฒนา อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานะ อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ชะสหัสสา เหมะวตา ยักขานานัต ตะวัตนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานะ อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อิจเจเต โส ละสะสะหัสสา ยักขานานัตตะวัฑฒิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง เวสามิตาปัจจสตา ยักขานานัตตะวัฑฒิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง พรหมพิโรราชคะหิโก เวปุรัสสะนิเวสนัง ภิญโญนังสตะสหัสสัง ยักขานังปะ ยิ รุปาสติ พรหมพิโรราชคะหิโก โสปาคะสมิติงวะนัง ปุริ มันจะทิสังราชา ทะตะระโถปสาสติ คันธัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามะนามามะ หะ หัพพราอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิ นัจจทิสังราชา วิรุณโห ตัปปะสาสติ กุมภัณ คานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามา มหพราอิทิมันโตจุติมันโต วนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปโขปสาสตินาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ พะหะโวอินทนามามหพราอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะ หะโวอินทนามามหพราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะ ทิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัต ทัน ละมานา อัต ถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัจจนิกาสถามายากุ เกณฑุเวเกณ ทุ วิทู วิคู วิตู จะวิโตสหจันทโนกามเสนโทจะกินนุคันธุ นิคันธุจะ ปะนาโถ โอปะมัจโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโน จะ คันทัพ โพ นะโรราชา ชโนโภคะอาคู ปัญจ สิโขเจวะติมพะโรสุริย วัชสาเอเตจันเยจะราชาโน คันธัพพา สหรา ชุภิโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาคูนาภสา นาคาเวสาราสห ตัชชกา กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนา ทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโน มหานาโค โสปาคาสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสา หรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธ จักคู เวหาสยาเต วนะมัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตถานาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสะ ระนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิ วชิรหัตเถนะสมุทธังอสุราสิ สิ ตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริ ปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโชวาโย ตะทาคะมุงวะรุณา วารุณาเทวา โสโมจะ ยะสสา สหเมตตากรุณา กายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเต ทะสะทากาเยสัพเพ นานัตตะวัฑนิโน อิทธิมันโตจุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโส ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เวน ทุจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยะมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริย มาคูปุรัก ขิตวาขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะ พะราหกาวสุนังวาสโวเสโถสโคปาคะปุรินทโททะเสเตทะสัทธากายาสพเพนานัตตะวัตนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสหภูเทวาชละมัค ขิสิขาริ วะ อริฏฐกาจะโรชาจะอุมมา ปุพนิพาสิโนวรุณาสหธัมมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สูเลยยะรุจิราอาคูอาคู วาสะ วเนสิโน ทะเสเตทะสัทธากายาสพเพนานัตตะวัตนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคู หะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทะสัทธากายาสพเพมานัตตะวัตนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคะนะสาสห โอทา ตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระทัชชามิสกาจะ ยะสสิโน ทะนะยัง <coughs> อาคา ปะชุนโนโยทิสา อภิ วัสสติ ทะเสเต ทะสะทากายา สัพเพนา นัตตะวะนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง เขมิกามิยา ตุสิตา ยามากัฏฐกา จะยัส สสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทะสะทา กายา สัพเพ นานัตตะวะนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง สันเทเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวะนิโน นามันนะ วะเยนะ อาไคฉุย อาไค ฉุง เยจัญเญ ทะสะทิสา สหะ ปะวุฑฒะชาติมะขิลัง โอคะติณณะมะนาสะวัง ทัค เคโมคะตะรัง นาคัง จันทัง วะ อะสิตา ติตัง สุพรัหมา ปะระมัตโต จะ ปุตตา อิทธิ มะโต สหะ สะนังกุมาโร ติสโส จะโส ภาคะสะมิติง วะนัง สหัสสะพรัหมะ โลกานัง มหา พรัหมาภิติฏฐติ อุปะปันโน ชุติมันโต ภิสะมากาโย ยะสัสสิโส ทะเสนทะ อิสราอาคู ปัจเจกวะสวัณณิโน เต สัญจะมัชฌะโต อาคาหาระโต ปะริวาริโต เตจะสัพเพ อภิกันเต สินเทเทเว สพรัหมะเก มาระเสนา อภิกะมิ ปัสสะ กัณณหัสสะ มันทิยัง เอทะคัณณหะทะ พันธะ นะพันธะถัด พันธะถะ ราเคนะ พันธะ มัตถุโว สมันตา ปะริวา เรทะ มาโว มุจจิต ทะโกจิ นัง อิติตัตถะ มหา เสโน กัณหะเสนัง อเปสยิปานิตามะปานินาตะละมา หับจะจะรังกตวานะเพระวังยะถา ปาวุสโก เมโค ธนะยันโต สวิชชุโก ตถา โสปัจจุทาวติ สังกุโธ อสยังวะเส ตัญจะสัพพัง อ ภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมาตโต อามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มาระเสนา อภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเตจะอาตัป ปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิ ปะกามุง เทสังโลมัมปิ อิชยุงสพเพ วิชิตสังคามา พยาตีตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ